Indicator หลักๆนะครับ Economist ทั่วโลกกำลัง track ดูเนี่ยเพื่อดูว่าโอกาสที่มันจะเกิด
ครับ
recession มากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะในเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ฟ้องอะไรนะครับจังหวะเวลาตอนนี้ที่ราคามันลงมามันก็หอมหวาน
ยัง ก็จังหวะนี้นะผมว่าหวานเจี๊ยบนะครับสำหรับตัวของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ
ครับ จริงๆแล้วหลายคนชอบคิดว่าออฟฟิศซินโดรมมันอาจจะเป็นอาการปวดอาการอะไรเฉยๆซึ่งอาจจะเบิกไม่ได้จริงๆแล้วออฟฟิศซินโดรมมันก็คืออาการเจ็บป่วยรูปแบบนึงแหละ
จะไปเบิกหรือจะใช้บริการสิทธิอะไรต่างๆเนี่ยมีทั้งเรื่องของประกันสุขภาพประกันสังคมก็ใช้ได้หรือว่าประกันกลุ่มของที่ออฟฟิศเนี่ยก็ใช้ได้ถ้าสมมติว่าเราลาป่วยนะจากการเป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยประกันสังคมจ่ายด้วยนะครับอันนี้นะผมว้าวมาก
ช่วงหลังๆเนี่ยครับเหมือนไข้หวัดใหญ่คนที่ติดอาการดูเหมือนจะรุนแรงกว่าปกติอย่างแรกเนี่ยก็เรื่องของอากาศที่มันมีการแปรปรวนปัจจัยที่2เรื่องของการฉีดวัคซีนสุดท้ายเรื่องของสายพันธุ์วัคซีนนะครับเชียร์ให้ฉีดอยู่โดยเฉพาะช่วงก่อนที่จะเปลี่ยนฤดู
และนี่คือ The Advisor ใน EP ที่ 67 ครับ
ในช่วงนี้นะครับต้องเรียกว่าการประชุมเฟดเนี่ยเพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆเลยนะครับพร้อมๆกับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐครับปรับตัวลดลงอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น S&P 500 หรือว่าตลาดหุ้น NASDAQ นะครับมันเกิดอะไรขึ้นตลาดกังวลอะไรกันแล้วเราคิดว่ายังไงในคลิปนี้มีคำตอบนะครับ
และในช่วงถัดไปครับแน่นอนครับมนุษย์ออฟฟิศต้องอยากรู้ครับประกันที่คุ้มครองโรคออฟฟิศซินโดรมมีอะไรบ้างสิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้จากการทำประกันมีอะไรอย่าลืมติดตามชมกันครับ
และในช่วงที่3ครับใครเป็นกันบ้างครับไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ครับในช่วงนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันครับว่ามันคืออะไรมันเกิดจากอะไรแล้วเราต้องดูแลรักษาสุขภาพกันยังไงบ้างในช่วงที่3ไปพบคุณหมอกันนะครับ
ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยครับ
ในช่วงวันที่19มีนาที่ผ่านมาครับคุณการประชุมเฟดในรอบนี้ครับคุณโพเวลเนี่ยก็บอกว่าโอเคเราเนี่ยจะคงอัตราดอกเบี้ยต่อไปนะครับที่ 4.25 ถึง 4.5% นะครับซึ่งก็คงอัตราดอกเบี้ยนี้เนี่ยมาหลายรอบแล้วที่ผ่านมานะครับโดยเขาก็มองว่าโอเคในสถานการณ์ปัจจุบันเศรษฐกิจปัจจุบันหรือว่าอัตราเงินเฟ้อในปัจจุบันรวมถึงผลกระทบต่างๆเนี่ยก็เป็นไปได้นะที่ตัวของ GDP ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะย่อตัวลงมาบ้างนะครับแต่ว่าก็คงไม่ได้แย่ถึงขนาดว่าเศรษฐกิจจะติดลบหรือจะเป็นวิกฤตอะไรนะครับแต่ก็การขยายตัวเนี่ยอาจจะน้อยลงมาหน่อยนะครับโดยที่หลังจากที่เขามีการแถลงการออกมาแล้วเนี่ยดอทพลอตหรือว่ามุมมองของตลาดเนี่ยเขาก็มองว่าโอเคในปีนี้เนี่ยเฟดเนี่ยเขาน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยสัก2ครั้งนะอาจจะเป็นในช่วงกลางปีสักครั้งหนึ่งแล้วก็ในช่วงสิ้นปีสักครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถ้าลดไป2ครั้งเนี่ยจบปีนี้อัตราดอกเบี้ยของเฟดอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 4% ครับคุณการซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆตลาดก็ค่อนข้างจะเหมือนจะ happy นะเพราะว่าหลังจากที่เขามีการประชุมและมีการแถลงการออกมาเนี่ยตลาดก็ดูจะ rebound ได้ครับผิดกับในช่วงประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับที่ตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐเนี่ยเขาลงมาเยอะมากเลยมันลงมาขนาดไหนครับคุณการรู้ไหมเอ่ย
คือถ้านับจากยอด high ที่ผ่านมาครับก็จะเห็นการลงที่ค่อนข้างแรงนะครับอย่างถ้าไปดู
ครับ
S&P 500 เนี่ยมันเนื่องจากมันเป็น broad based index นะมันก็ลงมาประมาณสัก 8%
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้ามาดู NASDAQ ที่มันค่อนข้างที่จะมีความผันผวนสูงกว่า เพราะหุ้นมันเป็นหุ้น growth แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยมันจะลงมา 12%
อื
นะครับซึ่งคราวนี้ไอการลงมารอบนี้แน่นอนครับมันเป็นการลงมาก่อนการประชุมเฟดรอบที่ผ่านมานะครับซึ่งความกังวลหลักๆที่เกิดขึ้นในตลาดก็คือความกังวลเรื่อง
ม
recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอย
อืม ใช
นะครับจากการที่ทรัมป์เขาเริ่มเปิดฉากนะครับเปิดหน้าไพ่ที่ตัวเองมีในการเจรจาและเป็นการเปิดตัวเลขที่เขาจะทำภาษีนำเข้าของแต่ละประเทศมานะครับซึ่งด้วยประเด็นเนี้ยมันก็เลยทำให้ทุกคนกังวลกันว่ามันมีความเป็นไปได้นะที่เศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยจริงๆ
่ อืม อืม
นะครับก็พาไปดูแล้วกันครับว่ามันมีตัวเลขอะไรบ้างนะครับที่ทำให้ นักลงทุนเนี่ยเขาคิดแบบนั้นนะครับตัวเลขแรกก็คงเป็นเรื่องของคาดการณ์นะครับ GDP จาก
อืม
GDP Now นะครับ
ครับ
สำหรับเฟดสาขาแอตแลนตาเนี่ยเขาก็มองว่า GDP อเมริกาเนี่ย
ในช่วง Q1 นะ
ใช่มีโอกาสที่จะติดลบนะครับเพราะฉะนั้นคือพอตัวเลขมันเป็นแบบนี้ปุ๊บครับ fear ที่เกิดขึ้นในตลาดมันก็ทำให้เกิดแรงขายขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะไอ้
อืม
activity ที่เกิดขึ้นมันก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะเกิด front load ขึ้นมาด้วยนะครับอย่างเช่นเขามองว่าในอนาคตเนี่ยหลังจากถ้ามันมีสงครามการค้าเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมี tariff ที่เขาตั้งแต่ละประเทศขึ้นมาจริงๆเนี่ย
ครับ
มันก็จะยากที่แต่ละประเทศจะส่งออกไปให้สหรัฐเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เขาเร่งส่งออกไปก่อนนะครับบริษัทต่างๆในสหรัฐเนี่ยเขาก็จะเร่ง
อืม
import ของเข้ามาก่อนที่ไอตัวของภาษีนำเข้าหรือภาษีการค้ามันจะเริ่มใช้จริงนะครับมันก็เลยทำให้ตัวเลขมันอาจจะเกิดการ
อืม
front load ขึ้นนะครับพอมัน front load ปุ๊บฐานมันก็จะสูงนะครับพอมองไปข้างหน้าแล้วเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้จริงๆครับว่าตัวเลขมันจะ
อ่า
drop กว่าฐานที่สูงในไตรมาสที่ผ่านมาครับ
อ่าใช่เพราะว่าสมมุติเราเป็นเจ้าของบริษัทเนาะเวลาเราจะสั่งสินค้าหรือสั่งวัตถุดิบอะไรมาผลิตเนี่ยเราเห็นแล้วว่าโอเคเดือนหน้าเนี่ยราคาสินค้ามันจะต้องเพิ่มขึ้นแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกอ่ะถ้างั้นตอนนี้เดือนนี้เนี่ยเราซื้อมาก่อนซื้อล็อตใหญ่มาก่อนแล้วก็ค่อยๆผลิตเนาะพอเราเร่งในเรื่องของการนำเข้าในเรื่องการสั่งสินค้ามาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า
ส่งก่อน
front load นั่นเองนะครับก็คือมีการสั่งมาล่วงหน้าก่อนเพื่อจะเอามาผลิตก่อนก่อนที่มันตัวของต้นทุนมันจะเพิ่มขึ้น พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยหลังจากที่คุณทรัมป์เนี่ยเขาก็มีการกราดยิงในเรื่องของนโยบายภาษีเนี่ยคนเขาก็กลัวกันแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีการบอกว่าโอเคถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรต่างๆรวมๆกันแล้วเนี่ยในช่วง Q1 เนี่ยมีโอกาสนะที่เศรษฐกิจจะติดลบนะครับก็คือตัวเลขของ GDP เนี่ยมีโอกาสติดลบซึ่งก็คนก็เลยกลัวว่าอ้าวถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดเป็น recession ไหมนะครับเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปทางนิดนึงการเกิด recession หรือเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมันคือการที่ตัวเลข GDP เนี่ยติดลบติดต่อกัน2ไตรมาสนะครับก็คงเป็นอะไรที่ตลาดค่อนข้างกลัวกันพอกลัวกันปุ๊บเนี่ยคนก็เลือกที่จะขายหุ้นออกไปก่อนนะทำให้ตลาดหุ้น S&P เองก็ดีหรือว่า NASDAQ เองก็ดีเนี่ยปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเยอะก็คนละประมาณสัก 10% บวกลบนะครับซึ่งก็ถ้าคุณคุ้นกันนะครับในช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเรียกว่า skip ในตัวหุ้น เทคโนโลยีไปก่อนเพราะว่ามันอาจจะมีประเด็นเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยมากกว่ากลุ่มอื่นๆนะครับแล้วก็อาจจะชอบในหุ้นรวมๆกลุ่มรวมๆอย่าง S&P มากกว่า NASDAQ นะซึ่งก็อาจจะมาถูกทางแล้วแหละนะครับแต่แน่นอนครับว่าโอกาสของการลงทุนเนี่ยเราก็ไม่ได้ปิดกั้นเนาะถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีมันลงมาเยอะๆราคามันน่าสนใจเนี่ยเราก็อาจจะกลับไปชอบหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าทีนี้ครับเราลองพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาดูกันดีกว่าแล้วเอ๊ะแล้วอะไรล่ะเศรษฐกิจตัวไหนไม่ใช่ตัวของตัวชี้วัดเศรษฐกิจตัวไหนเนี่ยหรือ indicator อะไรนะครับที่มันจะเป็นตัวบอกว่าเศรษฐกิจมีความเสี่ยงที่จะเกิด recession ได้นะครับเรามีอยู่ด้วยกัน4ดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจนะครับ1คือ non farm payroll นะครับหรือว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับก็เป็นตัวเลขหนึ่งที่เรียกว่ามีประกาศมาแทบจะทุกอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของรายได้ส่วนบุคคลนะครับก็คือรายได้ต่อหัวนี่แหละนะครับแล้วก็รวมถึงว่าการผลิตหรือว่าผลิตภัณฑ์ในฝั่งของอุตสาหกรรมหรือว่า
งานนั่นเองครับ
industrial production นะครับและสุดท้ายเนี่ยคงเป็นยอดค้าปลีกนะคือการจับจ่ายใช้สอยในเศรษฐกิจในบ้านเมืองเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับโดยที่4 indicator นี้4ดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจตัวนี้เนี่ย ก็เขาบอกว่ามันจะเริ่มต้นที่100นะครับแล้วก็ถ้าสมมติมันมีความเสี่ยงว่าจะเกิด recession เนี่ยจาก100เนี่ยมันจะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าในรูปนี้เนี่ยเราจะเห็นแถบสีเทาแถบสีเทาเนี่ยคือเป็นช่วงที่เกิดวิกฤตจริงๆในอดีตนะครับเราก็จะเห็นว่าใน indicator ทั้ง4ตัวนี้เนี่ยมันมีการเรียกว่ากระโดดลงมาเลยนะครับซึ่งก็คือเป็น4ตัวชี้วัดนี่แหละว่าถ้าใครอยากรู้ว่าเอ๊ะปัจจุบันเนี่ยมันมีความเสี่ยงไหมมันจะเกิด recession หรือยังเนี่ยสามารถดูดัชนีชี้วัด4ตัวนี้คอยมอนิเตอร์ได้นะครับเป็นมันอาจจะเรียกว่าบอกก่อนเตือนก่อนนะครับก่อนที่จะเกิด recession จริงนะครับแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่า4ตัวเนี่ยมันดูติดตามยากนะครับหรือว่ามันไม่รู้จะต้องไปดูอะไรยังไงตรงไหนเนี่ยเราก็มีอีกหนึ่งตัวที่ดูง่ายๆเลยครับก็คือตัวของ US Recession Risk เนี่ยก็คือดูง่ายๆเลยว่าความน่าจะเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยในระยะข้างหน้าใน12เดือนข้างหน้าเนี่ยเขามองกันว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมีความน่าจะเป็นแค่ไหนที่จะเกิด recession นะครับณวันนี้เนี่ยตัวเลขมันอยู่ที่ 25% นะครับถ้าแปลง่ายๆเลยคือว่าในตลาดเนี่ยเขามองว่าใน12เดือนข้างหน้านะมีความน่าจะเป็นแค่ประมาณสัก1ใน4หรือ 25% เท่านั้นเองที่เศรษฐกิจของสหรัฐจะเกิด recession นะครับก็เรียกว่ายังต่ำอยู่นะครับแต่ว่าแน่นอนเพราะว่าในมุมของนักลงทุนเนี่ยเขาก็กลัวกันพอกลัวกันก็โยนหุ้นออกมาก่อนขายไปก่อนนะถือเงินสดกันก่อนหรือว่าอาจจะไปซื้อทองคำอาจจะไปซื้อตราสารหนี้นะครับก็ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยผมคิดว่ามันลงมาเยอะกว่าความเป็นจริงนะก็คือคนกลัวแล้วก็แห่ขายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้แย่หรือว่าไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรขนาดนั้นเนี่ยตลาดหุ้นก็น่าจะพร้อมที่จะกลับมาได้เช่นเดียวกันครับ
ใช่แล้วครับ คือในรอบๆที่ผ่านมา คือในรอบนี้อาจจะลงแรงกว่ารอบที่ผ่านมาทั้งหมดสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าตลอดขาขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยทุกครั้งที่ S&P 500 มัน correction มาประมาณสัก 4-5% เนี่ยมันจะมีการดีดกลับขึ้นมาตลอดนะครับ แต่ว่าพอมันเป็นความกลัวเรื่องเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยซึ่งมันเป็น cycle ใหญ่ นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า
ครับ
correction รอบนี้จากการที่เวลามันถอยมา 5%แล้วมันจะดีดกลับเนี่ยรอบนี้มันเลยอาจจะลึกกว่ารอบก่อนๆสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ดูจากเลเวลของ
อืม
valuation ตลาดนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆว่าตลาดค่อนข้างอ่อนไหวกับปัจจัยที่เข้ามาพอสมควรเพราะเนื่องจากเลเวลที่เขาเทรดกันถ้ามองในมุม
อืม ครับ
PE เนี่ยมันเทรดที่ historical high ก็คือในมุม
ครับ
PE เนี่ยมันเทรดกันแพงมาก
อ่าใช่
นะครับทุกคนเองก็จะค่อนข้างระวังตัวเลยครับว่าถ้ามันมีปัจจัยลบอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยโดยเฉพาะปัจจัยลบใหญ่ๆอย่างภาพรวมของเศรษฐกิจที่มีภาวะความเสี่ยงที่จะเข้าสู่สภาวะถดถอยเนี่ยมันจะทำให้ทุกคนพร้อมที่จะขายออกมาเพราะง่ายๆคือแต่ละคนก็จ้องกันอยู่แล้วนะครับว่าเลเวลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพงเกินไปสักหน่อยนึงก็รอดูว่ามีปัจจัยอะไรเข้ามากระทบซึ่งพอเป็นเรื่องนี้ปุ๊บมันก็เลยอาจจะกระทบแรงสักนิดนึงนะครับคราวนี้เราก็มา
อืม อืม
track ต่อแล้วกันครับว่า
อืม
เอาแล้วเลเวลเนี้ยหลังจากที่ทุกคนกลัวกันแล้วขายหุ้นกันออกมาแล้วเนี่ยและ
ครับ
S&P มันลงมา 8% NASDAQ มันลงมา 12% เนี่ย valuation ตอนนี้ถ้ามองในมุมของ S&P 500 ซึ่งเป็น
อืม
Broad Based Index เนี่ย
อ่าใช่
มันอยู่เลเวลประมาณไหนนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันลงมาเทรด forward PE ที่แถวสัก 20 เท่านะซึ่งไอ้ 20 เท่าเนี่ยมันก็คือค่าเฉลี่ยในรอบ 5 ปีของการเทรดของ S&P 500 นะครับเพราะฉะนั้นราคาตอนนี้มันก็เริ่มสมเหตุสมผลมากขึ้นสำหรับตัวเฉลี่ยที่ผ่านมาในรอบ
อืม
5 ปีนั่นเอง
อ่าใช่ครับก็เรียกว่าจากแพงหน่อยเนี่ยจาก22เท่าหรือว่าแพงหน่อยเนี่ยมาอยู่ที่ประมาณสัก20เท่าก็เรียกว่ากลางๆไม่แพงไม่ถูกนะครับก็เป็นระดับที่โอเคแล้วล่ะที่จะเริ่มกลับเข้าไปลงทุนนะครับซึ่งก็ผมว่าแน่นอนแหละจริงๆในมุมของนักลงทุนเนี่ยเขาก็คงดูว่าหรือว่าอาศัยจังหวะแบบนี้ที่ตลาดมีการย่อซึ่งจริงๆต้องบอกว่าการย่อประมาณสัก10-15%เนี่ยมันเป็นเรียกว่าการ
นะครับ
correction ปกตินะที่โอเคมันอาจจะไม่ได้เกิดบ่อยนักแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าแบบไม่เคยเกิดเลยนะครับจริงๆในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เกิดอยู่เรื่อยๆนะครับประมาณสัก10-15%ในสถานการณ์ที่ไม่ได้เป็นวิกฤตนะครับก็ต้องบอกทุกคนในตรงนี้ให้เข้าใจตรงกันด้วยว่ามันเป็นสถานการณ์ปกตินะมันไม่ได้แบบร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะครับที่ตลาดหุ้นมีการย่อลงมานะครับส่วน อีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจเลยก็คือเราเนี่ยลองไปดูว่าเอ๊ะแล้วหลังจากที่เขาลงมาเนี่ย 10% เนี่ย ใน 12 เดือนข้างหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเรามีการลงทุนในตัวของตลาดหุ้น S&P 500 เนี่ย ตามสถิตินะครับตั้งแต่ประมาณสักช่วงปี 2018 จนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาก็บอกว่า หลังจากที่ตลาดหุ้น S&P 500 นะลบลงมาเนี่ยประมาณสัก 10% แล้วเราเข้าไปซื้อปุ๊บ3 เดือนบวก 2% 6 เดือนบวกประมาณสัก 5% นะครับแล้วก็ 12 เดือนบวกได้ถึง 15% เลยครับคุณการผมว่าก็น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่จะใส่จังหวะช่วงนี้แหละนะครับที่ตลาดเนี่ยเขามีการย่อลงมาในการกลับเข้าไปซื้อหรือว่าอาจจะเก็งกำไรระยะสั้นก็ได้หรือว่าจะถือยาวสักปีหนึ่งก็ได้นะครับก็เรียกว่าเป็นบวกทั้ง3
ครับ
period ช่วงเวลาเลยครับผม
ใช่แล้วครับโดยสรุปภาพรวมครับของสถานการณ์ตลาดหุ้นสหรัฐรวมถึงเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้ครับ
อืม ครับ
ในมุมของเราเองก็อาจจะไม่ได้กังวลมากนักนะครับหลังจากที่เราเห็นการประชุมเฟดเมื่อวันที่
อ่า
19 ที่ผ่านมานะครับซึ่งเราก็เห็นภาพตรงกับทางคุณโพเวลที่ออกมาพูดแหละว่า
ครับ
จริงๆ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเขาเองก็เป็น data dependent เหมือนเดิม เขาเองก็คงรอดู
ครับ
Data ที่ทยอยออกมาเหมือนเดิม
อืม
นะครับ แล้วเขาเองก็ค่อนข้างระมัดระวังกับการดำเนินนโยบายอยู่แล้ว
อืม
นะครับ แล้วเขาเองก็พยายามจะใช้ wording ที่นักลงทุนค่อนข้างคุ้นเคยนะครับ อย่างเช่นคำว่า transitory นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ tariff ที่เกิดขึ้นหลังจากคุณทรัมป์ประกาศไพ่ในมือออกมาเนี่ยนะครับ ผลกระทบสำหรับเงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นแค่ transitory หรือว่าชั่วคราวเท่านั้น
อืม
นะครับ ซึ่งคราวนี้นักลงทุนก็เบาใจไปเปราะหนึ่ง ตลาดวันคืนวันนั้นก็มีการ rebound ขึ้นมานะครับ แล้ว indicator หลักๆนะครับที่เราเองหรือว่า economist ทั่วโลกกำลัง track ดูเนี่ย
ครับ
เพื่อดูว่าโอกาสที่มันจะเกิด recession มากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะในเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ฟ้องอะไรนะครับว่ามันมีความเสี่ยงจริงๆที่จะเกิดเศรษฐกิจถดถอยขึ้นนะครับแล้วจังหวะเวลาตอนนี้ที่ราคามันลงมามันก็หอมหวานยั่วยวนเหลือเกินสำหรับการที่เราจะเข้าไปลงทุนเพื่อคาดหวัง
อ่ายังต่ำอยู่ อืม ครับ
return หลังจากการ rebound รอบนี้เกิดขึ้นครับบอสครับ
อ่าใช่แล้วครับก็จังหวะนี้นะครับผมว่าหวานเจี๊ยบนะครับสำหรับตัวของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับและในช่วงถัดไปกันดีกว่าครับคุณการผมเชื่อว่ามนุษย์ออฟฟิศอย่างเราเนี่ยต้องมีการเจ็บป่วยปวดหลังปวดคอปวดบ่าปวดไหล่กันบ้างนะครับหรือที่เราเรียกว่า
ครับ
Office Syndrome นะครับแล้วไอ้การที่เราเป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเราสามารถใช้สิทธิประโยชน์อะไรได้บ้างเบิกใครได้บ้างนะครับในช่วงหน้ามีคำตอบนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ครับค่อนข้างสุดคลาสสิกสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาวออฟฟิศทุกคนครับคือตอนนี้ผมว่าปัญหาออฟฟิศซินโดรมเป็นปัญหาใหญ่มากๆสำหรับชาวออฟฟิศนะครับไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ตามนะครับสำหรับใครที่ต้องนั่งทำงานนานๆบนโต๊ะออฟฟิศเนี่ยน่าจะมีปัญหาเดียวกันก็คืออาการของการพวกปวดกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็มีแบบเนื้อเยื่อพังผืดเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันทำให้เราแบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวปวดตัวนะครับไม่ค่อยสบายตัวสักเท่าไหร่
ครับ อ่า ครับ อืม อืม
อย่างออฟฟิศเราเองที่นี่ครับมีสวัสดิการนะครับในการเชิญนักกายภาพเข้ามาครับแล้วก็ทำการกายภาพให้นวดให้เพื่อแก้ไขปัญหาออฟฟิศซินโดรมเบื้องต้นให้ครับแต่สำหรับท่านอื่นข้างนอกผมก็เองก็ไม่แน่ใจว่าเขามีบริการหรือว่าสวัสดิการแบบนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็เลยจะถามบอสนิดนึงครับว่าสำหรับคนอื่นที่ไม่ได้มีนักกายภาพแบบเนี้ยนะครับเขาสามารถไปใช้บริการหรือว่าไปเบิกสวัสดิการอะไรได้บ้างครับ
อืม อืม อ่าแต่ก่อนที่จะตอบคำถามคุณการแล้วที่เขามาในออฟฟิศเราเนี่ยคุณการได้ไปลองใช้บริการยังครับ
มาเรียบร้อยครับ
อ๋อเป็นไงครับเป็นไง
ดีขึ้นเยอะครับสำหรับอาการที่ผมปวดบ่านะครับแล้วก็อาจจะมีการขยับไหล่ยากสักหน่อยนึงนะครับแล้วก็เวลานั่งทำงานนานๆเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนการปวดหลังอย่างเงี้ยก็ให้เขาช่วยกายภาพให้เขาช่วยนวดให้ก็ดีขึ้นเยอะครับ
อืม อื ม อ่าแต่ผมเนี่ยจริงๆผมไม่มีอาการเลยนะออฟฟิศซินโดรมเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้นั่งทำงานครับส่วนใหญ่จะเดินไปเดินมาครับไม่ค่อยได้ทำงานนะครับก็โอเคนะครับแต่ว่าแล้วถ้าเป็นคนอื่นบ้างล่ะนะครับที่อาจจะไม่ได้มีสวัสดิการตรงนี้หรือว่าไม่ได้มีใครพานักกายภาพมาหานะครับก็ ต้องบอกว่าเขาเนี่ยจริงๆก็มีสิทธิประโยชน์หลายอย่างนะครับที่สามารถไปใช้บริการได้นะครับสำหรับการไปกายภาพจาก Office Syndrome นะครับซึ่ง ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเราก็อาจจะเท้าความสักนิดหนึ่งนะมันก็คือกลุ่มของอาการนะครับปวดกล้ามเนื้อแล้วก็อาจจะเป็นพังผืดอะไรต่างๆที่คุณการบอกเนาะแล้วก็อาจจะรวมถึงการปวดการชาจากอาการอักเสบนะครับจากเนื้อเยื่อแล้วก็เอ็นนะครับซึ่งก็จริงๆเป็นได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะอายุเยอะอายุน้อยเนี่ยก็สามารถเป็นได้ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าเมื่อเป็นแล้วครับเราทำอะไรได้บ้างนะครับแน่นอนว่าหลังจากเป็นแล้วมันจะมีอาการปวดการชาต่างๆแล้วทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนปกตินะครับแล้วก็ต้องไปทำการกายภาพนะกายภาพเนี่ยก็แล้วแต่ที่เลยครับถ้าเป็นคลินิกหรือเอกชนเนี่ยก็อาจจะแพงหน่อยนะครับครั้งละ500ถึง 1,500 บาทแต่ว่าถ้าเป็นของภาครัฐเนี่ยถูกหน่อยนะครับแต่อาจจะต้องรอคิวเยอะนะครับประมาณสัก100ถึง500 บาทต่อครั้งนะครับก็อาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสถานที่นะครับแต่ว่า ถ้าถามว่าแล้วมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะครับแน่นอนเลยว่าประกันสุขภาพนะครับถ้าเรามีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประกันของเราเองนะครับหรือว่าเป็นประกันกลุ่มที่บริษัททำให้เนี่ยมักจะนะครับสามารถไปเบิกค่ารักษาหรือว่าค่ากายภาพได้นะครับโดย
เป็นอาการโรคของโรคกล้ามเนื้อ
ใช่ใช่ครับหรือว่าจะเป็นแบบวงเงินของ OPD นะฮะหรือว่าเป็นผู้ป่วยนอกอะไรต่างๆนะครับก็สามารถไปใช้บริการกันได้นะครับแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างครับที่มองว่าเป็นอะไรที่เราเนี่ยสามารถใช้ได้แล้วก็มนุษย์ออฟฟิศส่วนใหญ่แล้วกันนะครับน่าจะเรียกว่าสามารถใช้ได้อยู่แล้วนะมีสิทธิ์ในการใช้อยู่แล้วนะมันก็คือเรื่องของประกันสังคมนะครับซึ่งเราเนี่ยในฐานะของผู้ประกันตนเนี่ยเขาก็บอกเลยครับว่าเราสามารถไปเบิกได้นะไปสามารถเคลมได้นะในเรื่องของอาการป่วยหรือว่าเป็นไปทำกายภาพจากตัวของ Office Syndrome นะครับซึ่งนอกจากนี้เนี่ยที่ผมเห็นแล้วผมโอ้โหแบบว้าวมากนะครับเรื่องนั่นก็คือในกรณีของการลาป่วยนะครับเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราลาป่วยนะจากการเป็น Office Syndrome เนี่ยประกันสังคมจ่ายด้วยนะครับอันนี้นะโหว้าวมากก็คือลาป่วยได้รับค่าจ้าง30วันนะครับ30วันแรกเนี่ยจากนายจ้างนะครับหรือว่า หากหยุดรักษาตัวเกิน30วันเนี่ยสามารถเบิกกรณีขาดรายได้จากสำนักงานประกันสังคมได้ด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เกินสูงสุดไม่เกิน90วันนะครับแล้วก็วงเงินที่ได้เนี่ยก็คือเงินทดแทน 50% ของค่าจ้างแต่ว่าไม่เกิน 15,000 บาทนะครับก็ต้องบอกว่าในเมื่อเราป่วยแล้วเนาะเราก็อาจจะต้องไปรักษานะครับแล้วก็ถ้าสมมุติเราจะไปเบิกหรือจะใช้บริการสิทธิอะไรต่างๆเนี่ยมีทั้งเรื่องของประกันสุขภาพประกันสังคมก็ใช้ได้หรือว่าประกันกลุ่มของที่ออฟฟิศเนี่ยก็ใช้ได้นะครับส่วนผมว่าจริงมันก็มี หลายๆทางเลือกเนาะให้เราสามารถดูแลรักษาตัวเราเองได้นะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าถ้าสมมุติเรามีการรักษาแล้วนะครับเราก็จะสามารถกลับไปทำงานได้อย่างดีนะครับนายจ้างก็คงจะ happy กับเราเหมือนกันครับคุณการ
ใช่แล้วครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วหลายคนชอบคิดว่า ออฟฟิศซินโดรมมันอาจจะเป็นอาการปวดอาการอะไรเฉยๆซึ่งอาจจะเบิกไม่ได้นะครับก็ต้องชี้แจงกันว่าจริงๆแล้วออฟฟิศซินโดรมมันก็คืออาการเจ็บป่วยรูปแบบนึงแหละเหมือนที่เราเป็นหวัดนะครับเหมือนที่เราท้องเสียนั่นแหละแต่ว่าอาการที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในโรคกลุ่มที่เป็นโรคกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับเวลาเราเดินเข้าไปหาหมอเนี่ยหมอเขาจะพิจารณาจากความเป็นจริงหรือว่าความต้องการทางการแพทย์ในการรักษาจริงๆนะครับแล้วเขาก็จะเขียนใบรับรองแพทย์มาให้เราอันนี้สามารถเบิกได้ปกติ
อืม ครับ ใช่ อืม ใช่
นะครับแล้วเนื่องจากกฎหมายแรงงานนะคุ้มครองเรื่องของการลาป่วยไว้30วันอยู่แล้วอันนี้มันก็เลยคุ้มครองเรื่องนี้ไปด้วยนั่นเองครับ
แน่นอนครับว่าสิ่งที่สำคัญนะครับว่าอยู่ดีๆเนี่ยเรารู้สึกปวดหลังโอ๊ยปวดหลังแล้วก็ลาแล้วก็จะไปเบิกประกันสังคมเลยเนี่ยไม่ได้นะครับเราต้องมีใบรับรองแพทย์หรือการวินิจฉัยจากแพทย์นั่นเองนะครับ
โอเคครับและนี่ครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับของการที่เราเกิดอาการออฟฟิศซินโดรมจากการนั่งทำงานนานๆขึ้นนะครับเราอยากจะหาทางหนีทีไล่แหละว่าเราอยากจะทำยังไงได้บ้างเพื่อรักษาตัวเองนะครับก็ประกันสุขภาพในหมวดของ
อืม อืม ครับ
OPD นะครับคุณสามารถเข้าไปเบิกได้นะครับมันเป็นกลุ่มโรคของกล้ามเนื้อ
ครับ
นะครับและรวมถึงประกันสังคมอย่างที่บอสบอกไปด้วยครับก็ถ้าใครเป็นนะครับอย่าปล่อยให้มันเรื้อรังนะครับรีบไปรักษาคุณจะได้สามารถกลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ
ใช่แล้วล่ะครับและในช่วงถัดไปครับไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่กำลังระบาดในช่วงนี้เลยครับมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมมันถึงเป็นกันเยอะนะครับแล้วก็เราจะดูแลรักษาสุขภาพกันยังไงรักษายังไงในช่วงหน้าคุณหมอจะมาเล่าให้เราฟังนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เพชรสมบูรณ์กรูดผู้อำนวยการศูนย์บริการการแพทย์บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับ ได้ครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าไข้หวัดใหญ่อะครับเป็นโรคที่เราน่าจะเคยได้ยินกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวไข้หวัดใหญ่หลายคนอาจจะเคยได้ยินไอ้ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B เป็นต้นหรือสายพันธุ์ C จริงๆมีอยู่เหมือนกัน นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราอาจจะสังเกตว่าช่วงหลังๆเนี่ยครับเหมือนไข้หวัดใหญ่คนที่ติดอาการดูเหมือนจะรุนแรงกว่าปกตินะครับ แล้วก็จำนวนคนที่ติดก็ดูจะเยอะๆขึ้นด้วยเหมือนกัน จริงๆอาจจะมีหลายสาเหตุนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็เรื่องของอากาศที่มันมีการแปรปรวนไปอันนี้มีผลเหมือนกันนะครับ ปัจจัยที่2ผมมองว่าเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ จริงๆบางท่านที่ป่วยอาจจะสังเกตว่าอาจจะไม่ได้ฉีดวัคซีนมาก่อน นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เราสามารถเพิ่มโอกาสการที่จะติดเชื้อไข้หวัดใหญ่แล้วก็มีอาการรุนแรงได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เรื่องของสายพันธุ์ จริงๆแม้ว่าเราจะเคยได้ยินโอเคสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B แล้วเราฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย แต่ต้องเรียนว่าตัวเชื้อไข้หวัดใหญ่ที่เรามาทำวัคซีนนะครับ มันอาจจะมีความหลากหลายอยู่ข้างใน เช่นหลายคนอาจจะเคยได้ยิน H1N1 H ต่างๆ มันจะมี HN อะไรพวกนี้ก็คือสลับกันไป ซึ่งบังเอิญว่า การที่เราอาจจะเจออาการที่รุนแรงได้แม้ว่าจะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามมันอาจจะเป็นการที่เราติดเชื้อสายพันธุ์ที่มันไม่ได้ตรงกับที่เราฉีดไว้นะครับตรงนี้มันก็อาจจะมีส่วนด้วยเหมือนกันแต่ว่า ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอันไหนตรงไม่ตรงนะครับคือโดยปกติครับตอนที่จะมีการทำวัคซีนไข้หวัดใหญ่ขึ้นมาเนี่ยทางองค์การอนามัยโลกนะครับเขาก็จะดูแล้วว่าโอเคปีนี้เนี่ยสายพันธุ์นี้น่าจะระบาดเขาก็จะหยิบตัวที่น่าจะระบาดมากที่สุดเนี่ยมาทำวัคซีนเพื่อให้คาดว่าน่าจะครอบคลุมโรคที่น่าจะระบาดในรอบนั้นได้แต่มันก็มีเหมือนกันที่บังเอิญบางปีเนี่ยหยิบมาแล้วอีกสายพันธุ์หนึ่งมันดันระบาดแทนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสเหมือนกันดังนั้นในฐานะของประชาชนทั่วไปอะครับจริงๆเรื่องของวัคซีนนะครับหนึ่งคือเรายังเชียร์ให้ฉีดอยู่โดยเฉพาะช่วงก่อนที่จะเปลี่ยนฤดูโดยเฉพาะยิ่งจริงๆปกติของในประเทศไทยอะครับมักจะระบาดในช่วงเริ่มเข้าหน้าฝนนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆช่วงสักเมษาพฤษภามิถุนาช่วงนี้เราแนะนำให้ฉีดแล้ว อาการที่เป็นนะครับจริงๆมันก็ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่หรือสายพันธุ์เดิมอาการจะคล้ายกันก็คืออาจจะมีไข้ปวดเมื่อยตามตัวมีอาการทางระบบทางเดินหายใจเช่นมีไอเจ็บคอน้ำมูกนิดหน่อยอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับสิ่งที่อยากจะให้กังวลอย่างหนึ่งก็คือใครที่ มีอาการหรือสงสัยนะครับสามารถไปรับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลได้นะครับโดยที่ถ้าเกิดสมมติไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยอาการไม่ได้รุนแรงคุณหมอก็จะมียาต้านไวรัสให้ทานนะครับซึ่งพอได้รับยาต้านไวรัสแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งอาการจะดีขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโรคที่มียาเฉพาะเจาะจงแล้วก็สามารถ เข้าไปพบคุณหมอให้ช่วยดูแลได้นะครับนอกนั้นก็จะเป็นการ ดูแลรักษาอื่นๆทั่วไปลดตามอาการนะครับอย่างเช่นยาลดไข้ยาแก้ไอยาลดอาการปวดเมื่อยตามตัวพวกนี้เป็นต้น การรักษาเมื่อกี้อย่างที่เรียนไปว่าจริงๆไข้หวัดใหญ่ครับสามารถรักษาแบบผู้ป่วยนอกได้นะครับแต่มันก็จะมีคนไข้บางส่วนเหมือนกันที่หนึ่งอาจจะมีอาการรุนแรงนะครับหรือว่าอาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่างซึ่งต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็อาจจะต้องนอนโรงพยาบาลนะครับคุณหมอก็อาจจะพิจารณาความจำเป็นในแต่ละรายว่าต้องนอนโรงพยาบาลหรือเปล่านะครับซึ่งระยะเวลาการรักษาครับอันนี้อาจจะขึ้นแล้วแต่คนนะครับบางคน 2-3 วันวัน 2 วันก็กลับบ้านได้อันนี้แล้วแต่คน นะครับส่วนค่าใช้จ่ายก็จริงๆต้องบอกว่าถ้าเกิดรักษาแบบผู้ป่วยนอกค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ จริงๆอาจจะมากกว่ารักษาไข้หวัดทั่วไปอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ารักษาแบบผู้ป่วยในเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายก็อาจจะหลายหมื่นเหมือนกันแล้วแต่จำนวนวันที่นอน สิ่งที่กันได้คือวัคซีนครับแต่มันจะไม่มีแบบฉันจะไป พื้นที่ระบาดเช่นสมมติอะไรล่ะก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นระบาดใช่ไหมฮะฉันจะไปญี่ปุ่นละฉันกินยากันไว้ก่อนอะไรไม่มี สิ่งที่เชียร์คือฉีดวัคซีนครับ ในการป้องกันตัวนะครับจริงๆต้องเรียนว่าพอมันเป็นโรคที่มันติดต่อในระบบทางเดินหายใจครับการป้องกันตัวที่ดีที่สุดคือการใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือเหมือนช่วงที่เราเป็นโควิดนะครับก็จริงๆจะสังเกตได้ว่าช่วงที่โควิดระบาดอ่ะแทบไม่มีใครป่วยจากไข้หวัดใหญ่เลยนะครับเพราะว่าจริงๆการติดวิธีการติดเชื้อมันคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นการที่เราใส่หน้ากากล้างมือนะครับตรงนี้ก็ช่วยลดโอกาสการเกิดการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้ไม่ว่าจะสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์เก่านะครับก็สามารถป้องกันได้ทั้งหมดนะครับ อ๋อโอเค บางคนจะชอบบอกอะไรสายพันธุ์ A ดูแรงกว่า B บางคนบอก B แรงกว่า A อะไรเงี้ยจริงๆถามผมว่ามัน ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้ต่างกันแบบมีนัยสำคัญมากเท่าไหร่ตัวที่เจอบ่อยๆจริงๆส่วนใหญ่จะเจอ A นะครับแต่ว่าสายพันธุ์ B ก็จะเจอบ้างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
และนี่คือทั้งหมดของรายการ The Advisor ใน EP ที่ 67 นี้แล้วครับ
หากท่านใดชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับ สามารถติดตามพวกเรา2คนได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยครับ และแน่นอนครับท่านใดที่อยากจะเข้าไปลงทุนในจังหวะเวลาที่เราให้คำแนะนำในตอนนี้นะครับ คุณสามารถกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน TISCO My Wealth คุณสามารถซื้อกองทุนจากหลากหลายค่ายบลจ.ได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสครับ
และในสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นน่าสนใจแค่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและการขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ